เอาละครับ อันนี้มาดูอีกสักตัวนะ อ่า อันนี้ก็ผมซื้อมานานแล้วแหละ ก็เอ่อเรียกว่าตามหานะ ตัวนี้เป็น Takamine นะครับ พี ที หนึ่งหนึ่งแปด ST นะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นสูงช่วงประมาณปี หนึ่งเก้าแปด กว่านี้แหละ แปดห้า แปดหก อะไรประมาณนั้นนะ สมัยนั้นนะครับ มันก็จะเป็นรุ่น top แล้วนะ รุ่น top ST ที่แบบว่าดูสเปคก่อนแล้วกันครับ ข้างหน้านี่ก็เป็นเมเปิลนะครับ ด้านข้างด้านหลังเป็นเมเปิลนะ คอก็เมเปิลทั้งตัวเมเปิลเลยดีกว่า ทั้งตัวเมเปิลครับ มันจะเป็นสี ซี ทู นะครับ อ่า ซี ทู มองใกล้ๆมันจะเป็นแบบสีดำที่มันมองทะลุเข้าไปเห็นลายไม้ที่มันชัดเจนนะนะ อ่า รูปแบบมันก็จะเป็นโค้งๆ curve ๆแบบนี้นะครับ อ่า inlay เนี่ยมันจะเป็นรุ่นสูงสมัยนั้นนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ ของ Takamine นะครับ ก็สวยงามครับ หัวก็ Takamine นะครับ ลูกบิดเป็นสีทองนะ ตัวนี้มันโดนเปลี่ยนมาแล้วนะ เป็นตัวใหม่นะครับ อืม ด้านหลังด้านคอเนี่ยครับ ก็จะเห็นลายเป็นเมเปิลอย่างเงี้ยนะครับ ดูกลางคืนเนี่ยมันจะดูยากหน่อยแหละ เออ อ่ะ แต่ก็ถือว่าได้ประมาณนี้แล้วกันครับ ส่วนไฟฟ้ามันอะจะมีสองระบบนะครับ มีสเตอริโอกับธรรมดานะ ปุ่มปรับก็จะมีปุ่มของสเตอริโอเนี่ยมีปรับสาม สามตำแหน่งนะครับ ส่วนตัวปรับนี่ก็จะมี gain มีเบส มี middle มี treble นะครับ ก็คือเบสกลางแหลม อ่า แล้วก็ปรับเสียงนะครับ เอาล่ะ ทีนี้ก็ส่วนอื่นเนี่ยในระบบไฟฟ้าเนี่ยนะ ผมก็ล้วงเข้าไปดูรู้สึกว่ามันดูสลับสับสนวุ่นวายมากนะครับ ผมเอาไปให้ช่างเขาเช็คแล้วนะว่าสเตอริโอมันเป็นยังไง เขาบอกว่าลำโพงที่รองรับอ่ะมันก็ควรจะเป็นสเตอริโอด้วยนะครับ แต่ว่าเสียงทั้งหมดอ่ะมันยังใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าเป็นความรู้อีกอันหนึ่งนะ ก็ทีนี้ไอ้ตัวเนี้ยขนาด saddle มันนะครับ ผมจะเอาลงต่ำกว่าเดิมใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังเดิมเลยนะครับ มันจะแยกเป็นหกชิ้นเลยนะ saddle มันอ่ะ แบบว่าทำยุ่งยากอ่ะล้วงเข้าไปก็จะมีแผงอะไรอยู่ใต้ saddle อีกนะ ผมก็ว่าเอ้า โอเค หน้าตาประมาณนี้ถือว่าสวยงามนะครับ ของลักษณะนี้มันจะเป็นลักษณะที่ว่า มุมมองของคนเห็นคุณค่าเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันคือตัว top ในรุ่นนั้น ผมก็อยากจะมีเอามาเก็บไว้นะครับ ในเรื่องเสียงเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่ได้ค่อยได้คิดมากครับ ผมเชื่อมั่นอยู่แล้วว่าแบรนด์เขาทำมาไม่ไม่เก๊ไม่เก๊แน่นอนอะไรเงี้ย ส่วนงานอื่นๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเอองานสมัยเก่าเราอยากเก็บไว้ตัวที่มันสูงๆที่เราพอจะหาซื้อได้อะไรประมาณนี้นะ อ่าโอเค อ่า เอาเป็นว่าตัวที่ผมจะเก็บไว้เล่นนะผมจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนสายใหม่นะ ก็สายมันเดิมๆน่าจะนอนมานานจนแน่นิ่งไปแล้วนะ แต่ก็ยังในในซุ้มเสียงของมันนะมันจะเป็น Takamine นั่นแหละที่มันมีเสียงที่ ใสๆเล็กๆนะมันไม่ได้เสียงแบบ ทิ้งจากความเป็นกีตาร์วินเทจที่เราคุ้นเคยกันอ่ะเป็นเสียงหนาๆเยอะๆอะไรเงี้ย อันนี้ด้วยความว่าเมเปิลทั้งหมดอะนะ มันก็จะเป็นเสียงใสๆออกมาอย่างเงี้ย อ่า นั่นแหละประมาณนี้ ซึ่งทีนี้ใช่ไหมเวลาผมเล่นอยู่บ้านเนี่ย มันไม่ได้ต้องการความเสียงดัง รบกวนอะไรเยอะอะไรเงี้ย ด้วยความที่มันเล่นเพลินอะนะ คอมันเล็กมันลื่นมันจับเล่นมันทำให้เราจับได้นานๆเลยนะสำหรับผมอะ ก็เล่นตัวมันเล็กแล้วก็เล่นได้นาน เวลาเขาถามว่าเฮ้ยเก็บตัวไหนผมเอาตัวนี้มาให้ดูเนี่ย ก็จะบอกว่าเฮ้ยโอ้ดีนะอะไรเงี้ย เอาไว้ เอาไว้อวดคนข้างบ้านอะไรเงี้ย อ่ะอะไรประมาณนั้น เพราะมันเป็นของที่มัน ก็เรียกว่าหายากพอสมควรแล้วกัน อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะผมก็จริงๆผมก็อยากจะเปลี่ยนสายลองให้ดูนะ แต่ผมว่ามันไม่คุ้มค่าที่ผมจะเปลี่ยนสายเพื่อเอามาลองให้ดูเฉยๆอะไรเงี้ย อ่าแต่ถ้าไม่ได้ลองมันก็จะเก็บ บางตัวที่ซื้อมาก็ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ แบบว่าเก็บเก็บไว้เลยนะครับ ยัดไว้ในซอกไหนก็ไม่รู้นะ อ่าตัวนี้เดี๋ยวมาลองฟังไฟฟ้าดูนะครับ เราจะทิ้ง อุดมการณ์เก่าเราไม่ได้ เราบอกว่าเราจะซื้อกีตาร์มาลองนะครับ เราก็ต้องซื้อมาลองนั่นแหละ เอาเป็นว่าฝั่งโน้นผมจะเปิดไว้กลางหมดเลยนะ แบบไม่ใส่คอรัสเลย เอาแบบเสียงสดๆ เอากลางเหมือนกันครับ กลางเหมือนกันอ่ะ ขอเร่งเสียงอีกหน่อยแล้วกัน เบาเกิน ดังมากไม่ได้ลูกตื่นนะพี่ โอเคก็ประมาณนี้นะ มันก็จะเป็นเสียง Takamine นั่นแหละ อืม บางทีอ่ะเวลาเราเล่นอ่ะมันอาจจะเป็นอีกเสียงหนึ่ง แต่คนฟังเนี่ยผมรู้สึกว่า เออมันเพราะกว่าอีกนะ ยิ่งมีคนมาเล่นให้ผมฟังผมรู้สึกเฮ้ย เฮ้ยทำไมเสียงมันเพราะจังวะอะไรประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวผมใส่ reverb เข้าไปหน่อยนะ อ่ะ reverb สักสอง <laughs> โอเค ประมาณนี้ มันดีดดังไม่ได้นะพี่ มัน มันจะ เดี๋ยวมันจะดังมาก อ่ะ เดี๋ยวลองช่องสเตอริโอนะครับ อ่า สเตอริโอมันจะเป็นแบบว่ามันจะมี เนี่ย ช่องให้เลือกนะครับ ว่ามันเป็น หนึ่ง สาม ห้า สอง สี่ หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อะไรแบบเนี้ย แล้วก็มีตรงกลาง ซึ่งเราก็ใช้ไม่เป็นนะ <laughs> ว่ามันใช้ยังไง เออ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรรองรับหรือว่าคนใช้เป็นก็มันก็ยังใช้งานได้อะไรประมาณนี้ดีกว่า โอเค ผมคิดว่า อ่า แล้วแต่คนชอบหรือคนตามหาอยู่แล้วกันนะครับ ถ้าสนใจก็ อ่า กดเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปแล้วกันนะครับ ผมมาลงข้อมูลเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ ใครสนใจอยากได้อะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่มันเฉพาะทางหน่อยอ่ะ มันจะไม่ได้ เป็นอะไรทั่วไป มันเหมือนแบบว่าคนอยากเก็บสะสมหรือว่าเห็นคุณค่ามันในคนละมุมมองอะไรเงี้ยนะครับ อย่างผม อย่างคนอย่างผมนี่แหละ <laughs> ที่แบบรู้สึกว่า เออ มัน เราก็อยากมีสักตัวที่มันเอาไว้เป็นที่ระลึกกับทากามิเนะอะไรเงี้ย แต่บังเอิญว่าผมมามีเก็บแล้วตัวหนึ่งอะไรเงี้ย เก็บไว้จริงๆจังก็กะว่าเต็มที่ก็อยากเก็บแค่แบรนด์ละตัวพออะไรประมาณนี้นะครับ ไม่งั้นมันจะเยอะเกินไป ขายถูกบ้างแพงบ้างนะครับ ช่วงนี้มัน มันถูกมากๆก็ไม่ขายนะ เก็บไว้เล่นเองดีกว่าอะไรประมาณนี้ จะอยู่แนวๆนั้นนะครับ อ่า มันก็เป็นไปตามสภาพเศรษฐกิจ จนกว่าเราจะไม่เก็บไม่ได้นะ ไม่มีที่เก็บหรืออะไรเงี้ย ตามกำลังที่ตัวเองซื้อได้นะ ก็เป็นเงินที่ผมเก็บหยอดกระปุกไว้ของผมนั่นแหละครับ เพื่อที่จะไปซื้อความสุขให้ตัวเองนะ ก็ฟีลประมาณนั้นนะครับ สำหรับคนที่ ติดต่อมาบอกว่าเออพี่ผ่อนได้ไหมหรืออะไรเงี้ย มันก็ผ่อนได้นะครับ มันก็มีช่องทางที่จะ เอ่อ ได้มันมาครอบครองอ่ะ ถ้ามีความอยากจริงๆอะครับ มันก็จะหาวิธีการ แนะนำว่า ถ้าเจอตัวที่ชอบตัวที่อยากได้ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากครับ มัน มันจะเป็นตัวต่ำตัวสูงตัวบนตัวล่างอะไรก็ช่างเหอะ ขอให้เราชอบนะครับ เราแบบว่าเฮ้ยหลงรักมันอะ รักมันแบบว่าเอ้ยชอบตรงไหนของมันก็ช่างเหอะ แต่ว่า ไม่ต้องไปซีเรียสว่ามันเป็นรุ่นต่ำรุ่นสูงและขอให้เสียงมัน เราถูกใจอะไรเงี้ย มันก็มากเกินพอแล้วครับ จะเป็นตัวใหม่ตัวเก่าตัวอะไรก็ตามกำลังที่เรา ซื้อแล้วมีความสุขอะไรเงี้ยนะ ก็แนะนำกันไป <laughs> อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มีประโยชน์บ้าง เดี๋ยวก็จะค่อยลง ยังไม่ค่อยเคยเจออะไรเงี้ย จริงๆมันก็มีนะ ผมก็ซื้อมายัดยัดเข้าใต้ ห้องเก็บของนี่แหละ แต่ว่ามันยังไม่มีเวลาออกมาดูเท่าไหร่นะ อ่า แต่ก็มีเรื่อยๆแล้วกัน อ่า ก็ใครสนใจก็ เข้ามาดูในนี้แหละ แล้วก็อีกทางหนึ่งก็กดเข้าไป ทางลิงก์ที่ผมให้นะครับ เข้าไปดูว่ามันมีตัวไหนบ้างนะครับ เผื่ออยากได้เอาไปเล่นแก้เซ็งนะ มีตั้งแต่รุ่น ราคา อ่า สาม สี่ ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน แปดพัน ถึง สามหมื่น นะครับ ผมของผมยังไม่มีราคาเกินนั้นนะ แบบว่า ห้าหมื่น หกหมื่น อะไรยังไม่มีนะครับ แต่กีตาร์ราคาแบบนั้นมีนะครับ เป็นแสนแสน มีเยอะมากๆ หลายๆแบรนด์นะครับ ทำตัวสูงๆมาก็มีเยอะแยะมากมายนะ ก็ มีตังก็จัดไปนะ ผมจะได้เล่นก็ตอนถูกหวยนั่นแหละ <laughs> ถึงจะมีเงินไปซื้อนะ เอาโอเค วันนี้พูดซะยาวนะ พอดีมันไม่ได้มานานแล้วนะ คือไม่ได้จับได้เล่นเลย แบบส่วนมากจะอุ้มแต่ลูกช่วงนี้พี่ อ่า ไอเสียงแบบนี้แหละสำหรับผมเรียกว่าเสียงที่แบบลื่นขี้หูดีนะ มันไม่ มันไม่สร้างความสับสนวุ่นวายในหูผมเลยอ่ะ มันมีแต่ความลื่นหูฟังเพลินๆนะครับ อ่า ยิ่งได้เจอคนที่เขาเล่นเรื่อยๆนี่ฟังโอ้โหแบบจิบไปด้วยนี่โอ้มันเพลินมากๆนะ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ ปกติของ Takamine นะครับ ถ้าซื้อเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ มันก็ต้องมี กล่องนะครับสำหรับใส่มันซึ่งแบบว่ามันเป็นกล่องที่ สมัยเก่านะ มันเป็นกล่องที่ดีมากๆนะครับเป็นกล่องที่แบบดีเยี่ยมดีเลิศประเสริฐศรีเลยแหละ อ่า เขาทำมานะครับ ลงน้ำลงทะเลผมว่าลอยได้อะไรแบบเนี้ย อ่ะ Takamine นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็ไปพร้อมกล่อง